สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่จับข่าวคุยนะครับวันนี้จะสนทนากับที่ปรึกษาผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือว่าผอ.รมน.พลเอกพัลลภ ปิ่นมณี บุคคลท่านนี้เนี่ยนะครับล่าสุดเป็นข่าวแล้วก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่งก็เพราะว่าถูกเชื้อเชิญให้เข้ามาช่วยงานพลเอกสนธิบุญยรัตกลิน แล้วก็เป็นที่เปิดเผยในเวลาต่อมาว่าจะมาช่วยงานด้านมวลชน แล้วก็รวมถึงอาจจะช่วยงานเรื่องการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการแก้ปัญหาภาคใต้ เรื่องงานมวลชนนั้นพลเอก พัลลภเข้ามาพร้อมกับความกังวลของบางคนว่า ในช่วงเดือนพฤษภาคมในช่วงที่หลายเรื่องกำลังประเดประดังเข้ามาเรื่องม็อบต่างๆถ้าพลเอกพัลลภเข้ามา จะเกิดอะไรที่น่าเป็นห่วงเป็นใยหรือไม่ เรื่องภาคใต้ หลายคนพอรู้ว่าพลเอกพัลลภจะกลับมาอย่างที่ พลเอกพัลลภเคยบอกเอาไว้วันที่ถูกสั่งเรียกกลับมาทันที หลังจากเกิดกรณีที่มัสยิดกรือเซะ แล้วท่านบอกในวันนั้นว่าผมจะกลับมา มีคนเอาไปเปรียบเทียบกับคำพูดของนายพลแม็กอาเธอร์ หลายคนเชียร์นะครับเมื่อพลเอกสนธิให้พลเอกพัลลภมาให้คำปรึกษาเรื่องภาคใต้ แต่หลายคนก็เป็นกังวล กรณีมัสยิดเกรเซอย่างที่ว่านี้ วันนี้ผมจะคุยกับพลเอกพัลลภนะครับซึ่งเจ้าตัวบอกว่ามีคนเพิ่งทักล่าสุดว่า ผมนี่แหละแมว10ชีวิต ยิ่งกว่า9ชีวิตนะครับแมว10ชีวิตครับ และบุคคลท่านนี้ถ้าไปดูที่มาที่ไปซึ่งเดี๋ยวผมจะได้คุยด้วยเนี่ย ใกล้ความตายมาหลายครั้ง สวัสดีครับพลเอกพัลลภครับ
สวัสดีครับคุณสรยุทธ์ครับสวัสดีครับ
แมว10ชีวิตนี่ที่มาที่ไปมาจากไหนฮะ
คือเพื่อนเขาเปรียบเทียบกับพล ตรีมนูญกฤตนะครับมนูญกฤตได้ชื่อมา9ชีวิตคือรอดตายมาจากการประวัติรัฐประหารอะไรเนี่ยครับ
ครับ
แต่ของผมนี่เพื่อนเขาเลี้ยงรุ่นเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เขาก็บอกให้ หนึ่งแมว10ชีวิต ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าครั้งหลังสุดเนี่ยหลังจากพ้นรัฐบาลชุดที่แล้วซึ่งท่านถูกปลดผมใช้คำว่าอย่างนั้นเนี่ยนะ
ครับใช่ครับ
อาจจะไม่เป็นใครคิดว่าจะกลับมาอีกแล้ว
ใช่ครับ
อายุท่านตอนนี้คือ
70บริบูรณ์เดือนนี้ครับ
70บริบูรณ์กำลังจะเข้า71แล้ว
ครับ
ตัวท่านคิดไหมว่าวันหนึ่งจะได้กลับมาจริงๆอย่างนี้
คือหลังจากที่ผมโดนปลดนะฮะผมเรียนในข้อเท็จจริงนะฮะ ผมอยากพักผ่อน เพราะในชีวิตผมนี่พูดง่ายๆลำบากมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
นะครับจนกระทั่งมาถึงอายุ70นี่
ครับ
นะฮะ ก็เลยคิดว่าอยากพักผ่อน แล้วก็อยาก เล่นกีฬาที่ตัวเองชอบคือกอล์ฟนะครับ
ไปรับส่งหลาน
รับส่งหลานเป็นบางวันครับเมื่อบางวันลูกสาวเขาไม่ว่างผมเข้าไปรับผมไปรับ
อันนี้คือกำลังจะกลับมาใช้ชีวิตแบบชีวิตบั้นปลายจริงๆเลี้ยงหลานบ้างเป็นบางครั้งไปใช้ชีวิตออกกำลัง
ครับใช่ครับ ครับ ครับใช่ครับ
จู่ๆก็มีอย่างไรโทรศัพท์เข้าไปตาม
ครับ วันนั้นเล่นกอล์ฟอยู่เมื่อประมาณกลางเดือนมีนาครับ
ครับ
ท่านผบ.ทบ.
พลเอกสนธิ
ครับก็โทรไปบอกว่าขอเชิญมาเป็นที่ปรึกษากรมนหน่อย พูดกันนะผมก็ครับ
ทำไมท่านไม่ปฏิเสธ
คือผมมองว่าวันนี้มีปัญหานะครับมีปัญหามากนะครับ และวันนี้พลเอกสนธิท่านก็เข้ามารับผิดชอบด้านความมั่นคง
ครับ
นะครับ และผมนี่ก็มีประสบการณ์ด้านความมั่นคงไม่ว่าปัญหาทั่วไปนะครับปัญหาโดยเฉพาะภาคใต้
ครับ
ที่รุนแรงขึ้นทุกวันนะครับ ผมก็คิดว่า ผมยังมี กำลังอยู่นะครับคือทหารเราเนี่ยคุณสุยุทธครับไม่เหมือนข้าราชการคนอื่น คนอื่นเขาปลดเกษียณเขาคือปลด
ครับ
แต่ทหารเรานี่เราเป็นทหารจนตายนะครับ
ที่บอกว่าทหารไม่เคยตาย
ครับ The Old Soldier Never Die นะครับเป็นคำนั้น คือทหารเราจะเป็นคนตายเพราะนั้นเมื่อ ท่าน เชิญไปแบบนี้ผมก็รู้แล้วครับว่า มันมีปัญหาอะไร และผมก็ต้องสมควรเข้ามา
ไม่ต้องพูดกันเยอะ
รับใช้ประเทศไม่ต้องพูดอะไรนะครับเพราะเข้าใจกันดีอยู่แล้ว
ท่านเข้ามาเนี่ยความกังวลเกิดขึ้นซึ่งท่านก็ทราบ
เราทราบครับ
เพราะว่าบางคนบอกว่าพลเอกพัลลภเนี่ยคือสายเหี่ยว
ครับ
ใช้แนวใช้ความรุนแรง
ครับ
เกรงว่าเดี๋ยวจะเอามวลชนมาปะทะกัน
เราสามารถจะชนะ <coughs> รัฐบาลมีสองทาง
ครับ
ทางแรกคือ <coughs> ฝ่ายรัฐบาลใช้กำลัง เข้าปราบปรามประชาชนประเด็นที่สองคือวันไหนที่มาจับตัวพลตรีจำลอง เราก็ชนะ ก็มันบอกน้องๆเขาบอกให้น้องๆใจเย็นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยกันคิดไปตำรวจกันดีกว่าผมต้องบอกว่าผมมีส่วนในการ ให้เกิดพฤษภาทมิฬ
ท่านเข้ามาเนี่ยความกังวลเกิดขึ้นซึ่งท่านก็ทราบ
เราทราบครับ
เพราะว่าบางคนบอกว่าพลเอกพัลลภเนี่ยคือสายเหี่ยว
ครับ
ใช้แนวใช้ความรุนแรง
ครับ
เกรงว่าเดี๋ยวจะเอามวลชนมาปะทะกัน
ครับ
หรือเข้ามาปราบเข้ามาอะไรยังไงหรือเปล่า
ทุกคนนี่ถ้ารู้จักผมดีนะฮะ จะไม่คิดอย่างนั้นเลย ผมเป็นคนทำอะไรเนี่ยผมจะทำด้วยสติ สัมยาโดยเฉพาะเรื่อง เกี่ยวกับชีวิตคนชีวิตลูกน้องชีวิตประชาชนเนี่ย
ครับ
ผมจะคิดมากที่สุด จะใคร่ครวญที่สุด
ครับ
นะครับ เพราะนั้นเรื่องอันนี้ครับที่กลัว ผมจะเอามวลชนเข้ามาปะทะมวลชนนี่เลิกคิดได้เลยนะครับ ที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปว่าช่วงที่ผมเป็นรองผกรมนอยู่ 5-6 ปีนั้น ผมทำมวลชนไว้ทั่วประเทศประมาณ 700,000 แล้วก็50
ใช่ครับ
เขตของกทมนี้ด้วยนะฮะ
ก็มีมวลชนอยู่
มวลชนอยู่แล้ว
ของรมนเนี่ยนะ
ครับผมจะใช้มวลชนพวกนี้ที่กรมนจัดตั้งไว้เนี่ยทั่วประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นคนที่ไปชี้แจง แนะนำ ผู้ที่ยังเข้าใจรัฐบาลและคมช.ผิด
ครับ
ที่จะเข้ามานะครับ ให้เขาตึงอยู่ในพื้นที่ ผมไม่เคยคิดที่จะเอามวลชนนี้เข้ามาปะทะมวลชนหรอกครับผมทราบดีว่าถ้าเอามาแบบนี้แล้วบ้านเมืองขนาดนี้ อยู่ในภาวะที่ย่ำแย่อยู่แล้วจะทรุดลงหนักกว่านี้เพราะนั้นผมจะไม่ทำโดยเด็ดขาด
ครับ ก็คือเหมือนกับเอามวลชนของกรมนช่วยสกัดในพื้นที่
ใช่ครับ
สกัดนี่ก็คือพยายามบอกว่าอย่ามาอย่ามา
ครับพยายามอธิบายให้มวลชนเขาเข้าใจและให้เขาอยู่ใน ที่ปกติของเขา
เพราะฉะนั้นงานที่เข้ามาถ้าฟังอย่างนี้ก็คือว่าก็มาดึงคุยกับมวลชนที่เคยจัดตั้งไว้เท่านั้นเอง
ครับชักเข้ากันเองครับ
ต้องระแวดระวังอะไรไหมฮะ
ก็ต้องระวังอยู่ว่า คือพูดง่ายๆคือว่ามวลชนที่เราจัดตั้งไว้นะครับเราพูดก็จริงนะ แต่ก็ต้องมีบางส่วนที่จะเข้ามานะขณะนี้ป้องกันคือมือที่สามไม่ให้มาก่อเหตุขึ้นนะครับ
วันก่อนที่พูดถึงเรื่องว่าพฤษภาเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ครับใช่ครับ
พฤษภาปี35คือ15ปีก่อน
ครับ
มันไม่มีทางเหมือนกันเลย
ใช่ครับ
ทำไมฮะ
เพราะว่าเดือนพฤษภาเนี่ยเงื่อนไขนี่คือว่าคำว่าเสียสัตย์เพื่อชาติ อันนี้ครับประชาชนรับไม่ได้
ครับ
นะครับ ถึงก่อม็อบขึ้นมา ทีนี้มวลชนขนาดนั้นเป็นมวลชนชั้นกลางที่เรารู้ว่าม็อบมือถือใช่ไหมครับ
แต่ว่าตอนพฤษภาทมิฬท่านเองก็บอกว่าเป็นคนที่มีส่วนเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ท่านก็รู้ว่ามันมีกลไกมีวิธีการมีหลายกลุ่มเข้ามาเกี่ยวข้องมีการสร้างสถานการณ์บางสถานการณ์
ครับ
เพื่อให้ได้รับชัยชนะ
คือผมอยากเรียนอันนี้อาจจะเป็น ที่ผมไม่เคยพูดมานะฮะแต่เคยเล่าให้ฟังว่า พลตรีจำลองก็ไปปรึกษาผมว่าจะอดข้าว ว่ายังไง ผมก็บอกให้ เพื่อน ถ้าเพื่อนคิดใคร่ควรดีแล้วก็ โอเค แล้วก็ถามว่าผมจะมาเป็นเพื่อนกันไหม ผมบอกเป็นผมก็มานั่งอยู่กับเขาที่ หน้าสภานะครับในครอบนั้นนะก็อยู่เข้ามาตั้งแต่วันนั้น นะครับ ทีนี้ช่วงนั้นนะครับเราก็ ประมาณสถานการณ์วิเคราะห์กัน ว่าลักษณะแบบนี้เนี่ย เราสามารถจะชนะ รัฐบาลด้วยมีสองทาง
ครับ
ทางแรกคือ ฝ่ายรัฐบาลใช้กำลัง เข้าปราบปรามประชาชน
ครับ
นะครับเนี่ยเราชนะ ประเด็นที่สองคือวันไหนที่มาจับตัวพลตรีจำลอง เราก็ชนะ เสร็จแล้วผมก็พยายามทำให้เข้าไปสองอันเนี่ยครับแล้วเขาทำทั้งสองอย่างเลย
นี่พูดตรงๆเลย คือวางแผนให้เกิดสองอย่างนี้
ใช่ครับ ผมถึงบอกว่าผมมีส่วนในการ ให้เกิดพฤษภาทมิฬ
บอกรายละเอียดมากกว่านี้ได้ไหมพลตรีจำลองวันนั้นอดข้าวจนหนักเลยนะฮะ
ครับอดข้าวจนหนักแล้วครับ
ผ่านไปหลายวันคือท่านอดจริงๆ
ครับ คือเรื่องอย่างนี้ครับอดข้าวมาเสร็จแล้วตอนนั้นอยู่สนามหลวง หมอที่ดูแลพลตรีจำลองอยู่มาบอกผม นะครับ เรียกผมบอกว่าผู้การครับเรียกผมผู้การ ถ้าจำลองพลตรีจำลองไม่กินข้าววันนี้ผมไม่ยอมรับ ว่าจะ มีชีวิตอยู่นะครับ แต่ผมช่วยได้ แต่ปัญญาอ่อนผมไม่รับ หมอบอกงี้ นะครับ
สุดท้ายแล้ว
ครับสุดท้ายแล้ว
คือ อาจจะตายแต่ถ้าไม่ตายถ้าช่วยได้ก็คือปัญญาอ่อนนะ
ครับใช่ พอดีมีเพื่อนรักผมอยู่คนพลโทพิรัตน์สวายวัฒน์
สีหมึก
หาเสียหมึกนั่นนะก็มาร่วม อยู่กับผมตั้งแต่วันแรกกันฮะอยู่คุ้มกันช่วยกันคุ้มกันจำลองอยู่ตั้งแต่วันแรกอดข้าว ผมก็บอกหมึกเข้าหมึกให้ ถ้าเป็นแบบนี้แล้ว เราจำเป็นต้องมุฟจำลองเนี่ยคล้ายๆว่าย้ายจำลองสนามหลวงเนี่ย ให้มาประจันหน้ากับทหารที่อยู่ผ่านฟ้าก็ตั้งรับที่ผ่านฟ้าใช่ไหมครับ
ทำไมถึงถ้าเอาพลตรีจำลองมาแล้วพลตรีจำลองจะกินข้าว
เพราะว่าเรากะว่าเมื่อจำลองวันนั้นมันเป็นแม่ทัพพูดง่ายๆนะฮะเมื่อประจันหน้าข้าศึกในระยะประชิดเนี่ย ถ้าแม่ทัพไม่ยอมกินข้าวแม่ทัพจะตายอย่างเงี้ย เราก็มีเหตุผลในการที่จะ บอกจำลองเขา
ฮะ
ผมได้พลโทพิรัตน์เนี่ยเข้าไปเรียนพลเอกชวลิตท่าน คำตอบกลับมาคือพี่จิ๋วไม่เห็นด้วย พี่จิ๋วบอกไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยที่จะให้พลตรีจำลองมาก็หมายถึงว่าเคลื่อนประชาชนมาที่ผ่านฟ้า
มาเนี่ย ฮะ มาประจันหน้าทหารจะปะทะกัน ผมก็เลย พอ2 ทุ่มผมไม่ฟังเสียงเลยพวกผมมีอยู่ประมาณเกือบ200 คนผมก็ยกจำลองมาเลย แบกจำลองจาก สนามหลวงมาตั้งที่ผ่านฟ้าประชาชนก็เดินตามมาพอวางจำลองเสร็จพับ นะครับก็มีนักศึกษากลุ่มหนึ่งนะครับ ผมไม่เข้าใจว่าไปทำอะไรกับตำรวจนะครับ นะฮะทางนั้น สอบถามที่หลังว่านักศึกษาไปยั่วแล้วก็เขย่ารั้ว เขย่าลวดหนาม ตำรวจก็กระบองซัดเลย กระบองซัดนักศึกษาบาดเจ็บไปหลายคนนะครับ พอบาดเจ็บหลายคนผมก็วิ่งไปดึงออกมา ดึงออกมาก็มีนักศึกษากลุ่มหนึ่งครับคุณสุยุทธโอ้โหโกรธแค้นมาก
ครับ
นอนกลิ้งลงกับพื้นโชกพื้นด้วยความโกรธ นะฮะ ผมก็มานั่งนึกว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงถึงจะนั่นได้
อืม
ก็มันบอกน้องๆเขาบอกให้น้องๆใจเย็นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยกันคิด
อืม
ตีตำรวจกันดีกว่า ผมคิดอย่างบอกเขางั้น
อืม
พอดีตรงนั้นนะมี สถานีดับเพลิงภูเขาทองอยู่นึกออกไหมฮะ
ใช่ฮะอยู่ตรงข้างภูเขาทองเลยอืม
ครับ ผมก็เลยไปเข้ายึดพานักศึกษาพวกนั้นลูกน้องเนี่ยเข้าไปยึดที่ สถานีดับเพลิงครับ
อืม
พอเข้าเปิดห้องเขาโอ้โหขวดเหล้าขวดเบียร์ อยู่ในลังเยอะเลย
อืม
ความคิดผมก็แวบขึ้นบอกเอ๊ะอย่างนั้นเราทำโมโลตอฟดีกว่า
คือ
โมโลตอฟคือระเบิดเพลิงเนี่ยครับ
อืม
ก็นั่งทำได้ประมาณสัก 40-50 ลูกครับ
อืม
พอผมนั่นเสร็จพับผมก็บอกตี 2ผมก็ให้พลโทพิรัตน์ คุมนักศึกษาไปตำรวจทางด้านนี้ ผมก็แอบข้ามไปคุมทหาร
อืม
พอตี 2ก็ได้เวลาก็เราก็ใช้โมโลตอฟขว้างไปคือเรื่องจริงที่ไม่มีใครเคยเปิดเผย
นี่คือเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ใช่ฮะ
ครับประวัติศาสตร์แล้ว
ผมฟังแล้วขนลุก
แต่ว่าผมก็ยอมรับผิดว่า พอเกิดม็อบแบบนี้ขึ้นปั๊บความโกรธแค้นของนักศึกษา ผมคุมไม่ได้ เขาก็เกิดเผากองกับการตรงผ่านฟ้าอะไรต่ออะไรวุ่นไปหมดเลยครับเผา
ครับ อืม
พอตี 5ก็ เป็นอย่างที่ผมคิด
อืม
ทางฝ่ายทหารก็ counter attack เลย
ฮะ
ไปจะมักวานมายันผ่านฟ้าเลยยิงดะมาเลย
ครับ
มันก็เข้าล็อกข้อหนึ่งที่ผมวาง
เจ้าหน้าที่ใช้กำลัง
ครับ
อาวุธ
ตอนนั้นผมก็เลยบอกจำลองเขา บอกจำลองเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เฮ้ยมันต้องกินข้าวนะเป็นแม่ทัพตายไม่ได้นะจำลองก็ต้องตกลงกินข้าว
ก็คือมองอีกมุมนึงก็คือช่วยชีวิตพลตรีจำลอง
ใช่ครับ
ต้องให้เขากินเพราะมันตีแล้วเกิดเหตุการณ์แล้ว
ครับ ครับมันเกิดเหตุการณ์แล้วครับ
แล้ว
จำลองไม่รู้หรอกครับช่วงที่กำลังตีกันอยู่ทางนี้นะฮะจำลองยังผมยังผมนั่งคุมทหารอยู่ผมยังจะลองจำลองยังมีสตินะขึ้นตะโกนใหม่ บอกพวกเราพวกนั้นไม่ใช่พวกเราพวกนั้นไม่ใช่พวกเราอย่าเข้าไปยุ่งพวกนั้นไม่ใช่พวกเรา
เหมือนกับเป็นมือที่สามหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น
ฮะแบบนั้นเราไม่ได้เป็นมือที่สามที่จริงไม่ใช่แล้วมือหนึ่ง
ตอนนั้นคือช่วงเช้าตรู่แล้วนะฮะ
ครับ
ก่อนจะเช้าตรู่เนี่ยนะจากนั้นตอนเช้าทหารเข้า
ครับ ทหารเข้าตีจากมัฆวานมาเลย
พอดีจำลองยังไม่ได้ถูกจับนะฮะ
ยังครับ มาถึงเขาก็ประจันหน้ากันอยู่ ที่นั่นฮะ
ฮะ
จนกระทั่ง วันที่จับพลตรีจำลองนะผมรู้
วันรุ่งขึ้น
ฮะรุ่งขึ้น
กลางวันของวันรุ่งขึ้น
ผมรู้แต่10 โมงแล้วครับ ลูกน้องผมที่อยู่กองทัพภาคหนึ่งโทรมาบอกว่าพี่ เดี๋ยวบ่าย 3 โมงนี้เขาจะมาจับพี่จำลองนะ จำลองก็นอนอยู่ที่ขึ้นไปพักอยู่บนโรงแรมมาเจสติกข้างๆ
ครับ
ผมก็ขึ้นไปบอกจำลองเขาบอกให้ลอง3 โมงเขาจะมาจับเลยนะเข้าล็อกและลงไปนั่ง พอใกล้3 โมงจำลองก็ลงไปนั่งเขาจับ
ซึ่งจะเป็นการยุติเหตุการณ์
ยุติเหตุการณ์ครั้งนั้น
แล้วก็ชัยชนะของ จะเรียกว่าเป็นของประชาชนหรือของกลุ่มผู้ชุมนุม
ของประชาชนหรือไม่ใช่ของผมหรอกครับ ทางนั้นเขามองว่าจับจำลองทุกอย่างต้องยุติคล้ายๆจับแม่ทัพอ่ะ
ฮะ
ทุกอย่างก็จะไม่ฮะคืนนั้นก็เกิดการเผากองฉลากเผากรมสองวุ่นไปหมดเลย
ใช่ ครับ
นะครับ
ตอนนั้นเนี่ยท่านเป็นฝ่าย ไม่ใช่เป็นฝ่ายรัฐ
ฝ่ายประชาชนฮะผมเป็นฝ่ายประชาชนเอางั้นดีกว่า ฮะ
แต่ตอนนี้เนี่ยแน่นอนอยู่กับฝ่ายรัฐมองมุมหนึ่งเนี่ยก็คือว่ารู้วิธีการ
ครับ
เขาเรียกว่ายุทธวิธี
ครับ
ในทางการทหารหรือเรื่องอะไรก็ตามทีเนี่ยนะ
ครับยุติครับ
รู้วิธีว่าอะไรยังไง
ครับ
ในทางม็อบ
ครับ
แต่อีกด้านหนึ่งถ้ามาเป็นฝ่ายที่รู้ว่าอะไรอาจจะเกิดขึ้นมันก็ป้องกันได้มันมีสองมุม
ครับ วันนี้ผม อยู่ตรงนี้แล้วเมื่อเช้านี้10 โมง
ครับ
ผมก็หารือกับ เจ้าหน้าที่กรมน.ภาคหนึ่ง ผมก็เลย บอกเขาให้ฟังว่า เรื่องแบบนี้การใช้กำลังนะครับ ทหารในการที่เข้ากวาดล้างประชาชนเนี่ย
ครับ
ต้องเลิกคิดเลย ต้องเลิกเพราะบทเรียนจากผมทำมาเพราะนั้นผมรู้ตัวแก้
ผู้ที่รับผิดชอบตอนนี้เนี่ยนะผมฟังจากไม่ว่าจะเป็นพลเอกสนธิผมก็จำได้ว่าท่านเคยพูดพลเอกบุญรอดสมทัศน์รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยก็บอกก็คือว่า
ครับ ครับใช่ครับ
จริงไม่จริงไม่ทราบแต่ท่านบอกว่ากลุ่มที่อาจจะกำลังรวมตัวเนี่ยต้องการที่จะยั่วยุให้เกิดความวุ่นวาย
ใช่ครับ
แล้วก็ให้ใช้กำลัง
ครับ
ท่านประเมินกันไหมฮะ
ผมก็บอกมันก็เป็นวิธีบทเรียนมาจากพฤษภาทมิฬนะครับหลายๆเหตุการณ์นะครับมันก็อย่างที่ผมตั้งสมมติฐานไว้ว่าวันไหนที่ ทหารใช้กำลังเข้าปราบประชาชนวันนั้นเราชนะ เพราะว่าประชาชนนี่คือประชาชนคนไทยนะครับ
ครับ
ผมถามว่าคุณกล้ายิงประชาชนเหรือ ประชาชนมือเปล่าคุณกล้ายิงเหรือ
ครับ
ไม่มีใครกล้ายิงหรอกครับ ผมอยากเรียนว่าตอนพฤษภาทมิฬเนี่ยคุณสรยุทธ์รู้ไหม
ฮะ
เขาใช้กระสุนไปเท่าไหร่
ไม่ทราบฮะ
800,000 นัด
โอ้โห
ยิงขึ้นฟ้าครับ
ฮะ
ถ้ายิงประชาชนนี่โอ้โหตายเยอะหมด นะ ที่ตายประชาชนตายจริงๆก็คืนวันสุดท้ายครับ
หลังจากว่าจำลองถูกจับแล้ว
ที่ตรง ครับหลังที่โรงแรมรัตนโกสินทร์นะครับที่ประชาชนที่ต้องยิงเพราะอะไรเพราะว่า เราขับรถเมล์เข้าไปพุ่งชนเขาเขาต้องยิงหยุดรถเมล์ ทำให้บาดเจ็บล้มตายตอนนั้นเยอะ ครับ
ฮะ ก็เลยอยากจะถามท่านว่าคือตอนนี้ท่านรู้สึกว่าเหตุการณ์พฤษภาคมทมิฬเนี่ยท่าน มีส่วนรับผิดชอบเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ เชียร์พลเอกพัลลภ แต่ก็จะมีบางคนที่ผมใช้คำแรงๆคืออาจจะชัง ยังมีภาพบางส่วนเนี่ยยังติดอยู่กับเหตุการณ์ที่มัสยิดกรือเซะ
ครับแต่ที่ผมทำไปผมไม่เสียใจผมถือว่าผมใคร่ควรดีแล้วทำถูกต้องแล้ว ที่เสียใจคือโดนประณามขนาดนี้